เที่ยงนี้กับเมนูเบาๆท้องอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ครัวพี่กัญญ์นะคะ ก็จะพาเข้าครัวทำเมนู ไข่ดาวค่ะ อุ้ยไม่ใช่ กระเพราหมูกรอบค่ะ อร่อยอีกแล้วใช่ไหม ไหนดูเชฟว่าไง สิบผ่านเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ดาวไข่รอเลยค่ะ เรียบร้อย This is กะเพรา This is หมูกรอบ โอ้ กะเพราหมูกรอบ กระเทียมมา พริกแดงมา ตำสิจ้ารออะไร ตำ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 ตะตำตำตะตำ เอา ว้าว พริกเสร็จแล้ว ตอนนี้นะ ผัดกะเพราขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแห้งค่ะ พริกแห้งตำ เอามารวมด้วย หนึ่งช้อน ไม่เผ็ดให้มันรู้ไป ทั้งเผ็ดนะ ทั้งหอมนะ แล้วก็กลิ่นของพริกแห้งนะ ขึ้นจมูกเลยจ้า จะไอ จะไอ <coughs> อ้าว เสร็จยังจ๊ะ เสร็จยัง เรียบร้อย เดี๋ยวเราตั้งกระทะรอเลย ไป กระทะร้อนแล้วนะคะ เอาเครื่องลงไปผัดก่อนเลยจ้า ผัดให้หอมนะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆ ไฟอย่าแรงมากนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ เราก็ใส่น้ำก้นครกค่ะ แม่ตื่นเต้นนึกว่าหมูกรอบมา ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงคิว ปรุงเครื่องก่อนจ้า ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ และน้ำปลานิดนึง เพิ่มความหอมจ้า ใส่น้ำตาลแค่ปลายช้อนพอนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมเท่านั้นจ้า อย่าใส่เยอะ เพราะว่าเราผัดกะเพราเนาะ เราไม่ได้ผัดน้ำตาล เดี๋ยวมันจะหวานค่ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่หมูกรอบลงไป โอ้ หมูกรอบนี่คือฟินมากอะ เป็นของโปรดของชอบของคนทั้งบ้านเลยค่ะ อืม อย่าว่าแต่ของเราเลย คนทั้งบ้านก็ชอบค่ะ แย่งกันกิน พอหมูกรอบลงนะคะ เราก็ใส่กะเพราลงได้เลยค่ะ หมูกรอบนี้ก็คือสุกมาแล้วเนาะ ซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาทอดอีกรอบนึงนะคะ กะเพราอย่าผัดนานนะคะ ผัดแค่พอสลดก็พอค่ะ ถ้าผัดนานแล้วเดี๋ยวจะดำนะ ขนาดผัดแป๊บๆยังดำเลยอ่ะ เออ แต่อย่างว่าแหละของเขาดี เราก็ต้องกินบ่อยๆจ้ะ เพราะว่ากะเพราเนี่ยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะ กินเยอะๆ จะได้ไม่เป็นโควิด พริกด้วยค่ะ ของร้อนคุณหมอเป็นคนบอกเองนะคะ ของร้อนต้องทานมากๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราอุ่นร้อนอยู่เสมอ แล้วก็ฆ่าเชื้อโควิดได้ค่ะ แต่กินร้อนมากก็ต้องหาสมุนไพรเย็นมาดับร้อนด้วยนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวจะร้อนในเอานะคะ เออ ช่วงนี้คนก็กลัวโควิดเนาะ ก็พยายามที่จะกินพืชผักสมุนไพรที่เป็นขิงข่าตะไคร้หอมอะไรพวกนี้ ยังไงก็อย่าลืมปรับหยินหยางในร่างกายด้วยนะคะ ร้อนอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องหาสมุนไพรเย็นมาดับร้อนด้วยค่ะ ผัดเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ กระเพราหมูกรอบค่ะ อือหือ ไข่ดาวรอแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็รอแล้วนะคะ พี่กัญขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พี่กัญด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้พี่กัญขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ